สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมก็มาที่ร้านกาแฟร้านนี้เหมือนเดิม มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ไม่รู้ติดใจอะไร น่าจะติดใจบ่อน้ำหน้าร้าน <laughs> อ่ะวันนี้นะฮะก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับสำหรับนักศึกษาที่กำลังเรียนบัญชีอยู่ หรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดหลักสูตรการเรียนของนักศึกษาบัญชีนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์ของผมมาแหละ จากประสบการณ์ของผมเล็กๆ เอช เอ็ม อี นะฮะแต่ว่าก็เจอนักบัญชีเจออาจารย์ในมหาลัยจำนวนมากแหละ ก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับเผื่อมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการเรียนในสายบัญชี ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คือปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันจะต้องมีการปรับให้ตามยุคตามสมัยหรือปรับให้ตรงตามความต้องการของคนที่ใช้แรงงานนักบัญชีไงอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์
คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็นวิทยากรให้กับทางมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยต่างๆหลายที่นะครับแล้วก็ได้ยินอยู่เรื่องนึงครับในเรื่องของค่าจ้างแรงงานของนักบัญชีซึ่งราคาถูก
อือฮึ
เอาระดับปริญญาตรีเลยนะครับผมถามว่านักศึกษาเนี่ยเรียนจะจบกันอยู่แล้วเนี่ยมาสัมมนาบัญชีกันเนี่ยในวันนี้เนี่ยนักศึกษาเรียนจบไปแล้วทำบัญชีไหมเขาบอกว่าไม่ทำสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เป็นนักบัญชีแล้วส่วนที่เหลือก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นดีอ่ะ
ค่ะอาจารย์อย่าถามแต่นักศึกษาเลยค่ะอาจารย์แค่พนักงานของเราที่ทำงานอยู่ให้กับเราที่เป็นนักบัญชีแบบวัยรุ่นวัยรุ่นที่จบมาแล้วเรารับเข้ามาทำงานยังบอกเลยค่ะว่าขอทำงานกับอาจารย์แค่เพียงสองสามปีก็พอ
อืม
แล้วหลังจากนั้นคุณจะไปประกอบอาชีพอะไรถามกลับบัญชีไหมไปสมัครงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเอาความรู้ซึ่งทั้งนี้ทุกคนบอกเลยค่ะว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงบัญชีต่อไป
อืมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับที่เราซึ่งอยู่ในวงการบัญชีก็ควรจะต้องพึงตระหนักกันเอาไว้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในสังคมเดียวกันคราวนี้ผมก็มีปัญหาที่จะถามว่าต่อครับแล้วคุณจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะเรียนจบไปเอาปอตรีเลยนะเขาบอกว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมฟังแล้วก็ตกใจครับเขาบอกว่าขอแค่เพียง หมื่นสามหมื่นสี่ ก็ยังได้เลยอันนี้คือแถวต่างจังหวัดนะเขาขอแค่ หมื่นสามหมื่นสี่ หรือไม่ก็ขอให้จ้างเขาทำงานก็พอแล้วเพราะเขาเรียนบัญชีมานี่เขาเข้าใจว่าเรียนบัญชีแล้วไม่ตกงานก็เรียนมาแต่เรียนเนี่ยเขารู้สึกมันยากมันยากเกินกว่าความสามารถของเขาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าในโลกของการทำงานจริงๆแล้วเขาจะไปได้แค่ไหนเขาก็เลยขอค่าจ้างถูกๆหลังจากเรียนจบซึ่งผมตกใจเพราะว่าอะไรครับเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนเนี่ยผมจบปอตรีบัญชีเหมือนกันผมก็ขอเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เช่นกันครับแล้วผมก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ด้วยนะเมื่อยี่สิบปีก่อนนะครับแต่ผ่านมายี่สิบปีก่อนนักศึกษาก็ยังมีโมเดลความคิดอยู่ในราคานี้เท่าเดิมครับทั้งทั้งที่ของมันราคาแพงขึ้นแบบนี้เราจะมองว่ายังไงครับเรื่องราวแบบนี้ทำไมนักบัญชียังได้ค่าจ้างถูกๆอยู่ ทำไมไม่ได้ราคาแพงๆเราก็อาจจะตอบว่าก็นักบัญชีเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีความต้องการของตลาดแรงงานตาม demand และ supply หรือเปล่าถ้าความต้องการเยอะราคาก็แพงขึ้นความต้องการน้อยราคาก็ถูกลง หรือจริงๆแล้วนักบัญชีเป็นยังไง
แต่ แต่อาจารย์แบบว่าความถ้าพูดถึงความต้องการนะทุกธุรกิจก็ต้องการนักบัญชีหมดเลยนะ
ต้องการนะครับแต่ว่าเอาไปแล้วทำงานให้เขาตอบโจทย์ผู้ประกอบการไหมอันนี้ผมมองในมุมของ เอส เอ็ม อี นะครับบริษัทมหาชนผมไม่เคยไปยุ่งหรอกผมก็เลยไม่ไปพูดถึงละกันนะครับผมมองในมุมของมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่แบบมหาลัยตัวท็อปนะก็เป็นมหาลัยทั่วๆไปละกันที่กระจายกันอยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยแหละก็มีสอนสาขาการบัญชีทั้งนั้นเลยเออเราเราควรจะต้องมามองไหมว่าเด็กของเราทำไมถึงได้ค่าจ้างถูกและเด็กของเราก็ขอค่าจ้างถูกด้วยอ่ะคือที่ขอค่าจ้างถูกเพราะรู้อยู่แล้วว่าราคามันไม่เกินไปกว่านี้แล้ว ก็เลยขอค่าจ้างถูก มุมมองหนึ่งก็คืออาจารย์เจี๊ยบมองไง
ค่ะ หรือ
มุมมองหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเพราะว่าเราเนี่ย สร้างบัณฑิตมาไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการและตลาดก็เลยไม่ยอมจ่ายราคาแพงสำหรับนักบัญชีของเรา
ค่ะ จนจนกลายเป็นบางครั้งเจี๊ยบเองก็รู้สึกว่า ราคาหมื่นห้าเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกกำหนดเอาไว้โดยโดยผู้ประกอบการหรือเปล่าว่านักบัญชีจบใหม่เนี่ยต้องจ้างแบบนี้ของอาจารย์มานพยี่สิบปีที่แล้วหมื่นห้าของเจี๊ยบเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็หมื่นห้า
ครับ อ่ามันหมื่นห้าเพราะว่าผู้ประกอบการอาจจะมีมุมมองว่าเด็กจบใหม่ปอตรีนะคุณ
ต้องราคานี้
คุณก็ยังทำงานอะไรให้ฉันกับ บริษัทของฉันไม่ได้
ค่ะอาจารย์
ฉันยังต้องจ้างหัวหน้าบัญชีมาสอนงานคุณอยู่หลังจากที่คุณเรียนจบไปแต่ถ้าเกิดคุณเรียนจบมาแล้วแล้วคุณทำงานได้ในระดับที่ฉันจ้างคุณคนเดียวแล้วมันสามารถยื่นงบได้เลยเนี่ย
อื ม
ผมว่าเขายอมจ่ายในราคา สองหมื่น อัพนะแต่เพราะปัญหามันคือว่าเราเห็นว่าเด็กที่จบใหม่เนี่ยยังทำงานไม่ได้ยังจะต้องมาพร้อมเรียนรู้ต่อหลังจากที่เรียนจบมา
ค่ะ อืม
ต้องมีหัวหน้ามาก็คือต้องจ้างหัวหน้ามาในราคา สองหมื่น สามหมื่น เพื่อมาสอนงานเด็กที่มาทำงานด้านเอกสารเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนงานที่อาศัยความรู้ความสามารถอะไรที่มันเป็นแบบขั้นขั้นสูงเนี่ยเด็กยังทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บเอกสารการปิดบัญชีและออกงบการเงินเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่เด็กจะทำไม่ได้เพราะเพิ่งจบใหม่ไง
ใช่ใช่ค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะจ้างสูงไปมากกว่านี้แล้วกลับกลายเป็นว่ามุมมองของผู้ประกอบการในธุรกิจ
ใช่
เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะจ้างนักบัญชีที่จบมาใหม่เนี่ยก็ให้มาแค่เพียงเป็นผู้ช่วยหรือให้มารวบรวมเอกสารส่งสำนักงานบัญชีเท่านั้น
อืม ใช่
แล้วอ้าวแล้วจะใช้ความรู้ทางวิชาชีพบัญชีไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้มากนัก
อ่าก็จะมองไปเป็นเรื่องของแรงงานบัญชีแบบขั้นเบสิกแล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ไปมองนะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องหุ่นยนต์เรื่องระบบ
ค่ะ
เอ พี ไอ ที่เข้ามาแย่งงานนักบัญชีหรือ เอ ไอ ที่เข้ามาแย่งงานนักบัญชีเนี่ยก็มีเข้ามาด้วยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เป็นเป็นปัญหามากเลยสำหรับการผลิตบัณฑิตนะครับผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ครับทำไมหลักสูตรที่ เราเรียนกันมาสี่ปีนะสี่ปีที่เราเรียนบัญชีกันมาเนี่ยสี่ปีที่จะได้เป็นบัณฑิตเนี่ยทำไมเราไม่แยกเด็กเป็นสองกลุ่มไปเลยคือเราคงเข้าใจอยู่ว่าบางมหาลัยก็แยกเป็นนักบัญชีต้นทุนนักบัญชีสอบบัญชีนักบัญชีภาษีอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจอยู่แต่ผมอยากให้แยกเป็นอย่างนี้ด้วยครับแยกไปเลยว่าเนี่ยมหาลัยแบบเกรดแบบคุณเนี่ยนะแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยเด็กของคุณมักจะไม่เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรอกไม่ไปทำงานในตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ควรให้เขาเรียนบัญชีชั้นสูงหรือบัญชีอะไรที่มันจะไปยุ่งเกี่ยวกับงานของเขาอะ
อืมอะไรที่เป็น advance
ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนไปเรียนไอ้ที่คุณจะเรียนจบไปแล้วคุณจะไปทำอะไรเลยดีกว่า
อืม
อันนี้นะหรือบางทีคุณเรียนจบไปคุณไม่ได้อยากจะเป็นผู้สอบอ่ะคุณก็ไม่ควรจะต้องไปเรียนในงานด้านตรวจสอบอะไรนักหนาคือมันไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กเรียนจบมาแล้วทุกคนจะต้องเรียนเกรดและวิชาตามที่สภากำหนดเพื่อไปสอบเป็น ซี พี เอ หรือสอบเป็น ที เอ หรือไปเป็นผู้ทำบัญชีอะไรประมาณนี้คือบางทีเราอาจจะต้องมองว่าเอ้ยคุณไม่ต้องเรียนอะไรเยอะฟุ้งเฟ้อไปขนาดนั้นหรอกสี่ปีเนี่ยคุณควรจะต้องเรียนในสิ่งที่คุณจะไปต่อคือบางทีอาจจะต้องมองว่าเราผลิตบุคลากรเราเพื่อไปเป็นใครครับเพราะว่าอย่าง ประสบการณ์ของผมนะอ่าถ้าเกิดคุณจะเรียนจากมหาลัยดังๆเนี่ยแน่นอนครับคุณเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แน่นอนคุณเรียนบัญชีชั้นสูงคุณต้องได้ใช้อยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่คุณก็ไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีกันคุณก็ต้องเรียนตรวจสอบอยู่แล้วแบบนี้ได้แต่มหาลัยแบบครูทรต่างจังหวัดล่ะที่เด็กไม่ได้ต้องการไปเป็นผู้สอบเด็กไม่ต้องการไปอยู่ในบริษัทมหาชนน่ะและเขายังเป็นจะต้องไปเรียนไอ้วิชาพวกนี้อยู่ซึ่งมันไม่ จำเป็นต่อการดำรงชีพต่อการทำงานต่อการหาเงินของเขาอ่ะให้เขาไปเรียนตรงๆเลยดีกว่าไหมเช่นนะครับถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณจะไปเป็นนักบัญชีใน เอช เอ็ม อี คุณก็เรียนมาตรฐานการบัญชีแบบ เอ็น พี ไปเลยมาตรฐานชุดเล็กยี่สิบสองบทเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนในเรื่องของบัญชีที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเช่นบัญชีสูงงบการเงินรวมตรวจสอบบัญชีเพราะคุณจะไม่ไปเป็นมันอยู่แล้วหรืออื่นๆที่มันจะทำให้คุณเสียเวลาในการเรียนเกินไปแล้วก็อาจจะลดเวลาในการเรียนตรงนี้ออกมาได้ว่าเออเรียนแค่เพียงสามปีเท่านั้นนะสำหรับวิชาบัญชีภาษีที่คุณจำเป็นต้องใช้ส่วนอีกปีนึงเนี่ยที่ตัดบางตัวออกไปที่ไม่เกี่ยวกับการที่คุณจะไปทำงานในมหาชนหรือเป็นผู้สอบเนี่ยคุณเอาไปเรียนปฏิบัติโดยตรงเลยไหมไปทำบัญชีโดยตรงเลยมีความเชี่ยวชาญในการเรียนทางสายทำบัญชีโดยตรงของ เอช เอ็ม อี เลยปิดบัญชีให้เป็นเลยในธุรกิจ เอช เอ็ม อี เลยหนึ่งปีปฏิบัติอย่างเดียวจบออกมาแล้วเนี่ยทำงานได้เลยครับไม่ต้องมีคนมาสอนแล้วก็ขอค่าจ้างในราคา สองหมื่นห้าพัน เลยไหมล่ะเพราะคุณไม่ไปมหาชนคุณไป เอช เอ็ม อี คุณไปเป็นนักบัญชีเป็นผู้จัดการบัญชีใน เอช เอ็ม อี เลยอ่ะขอ สองหมื่นห้าพัน แล้วคุณทำบัญชีได้แล้วอ่ะหนึ่งปีเนี่ยเรียนตรงๆกับคุณเลยแล้วถ้าเกิดคุณทำงานไปสักพักหนึ่งคุณอยากเป็นผู้สอบหรือคุณอยากไปทำงานในบริษัทมหาชนก็อาจจะมีการวัดความรู้ในบางตัวที่คุณไม่ได้เรียนอ่ะไปลงเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเรียนเพิ่มขึ้นมาสมมติว่าคุณอยากจะเปลี่ยนใจไปเป็นผู้สอบแล้วแต่วิชานี้คุณไม่เคยได้เรียนสภากำหนดว่าต้องเรียนคุณก็ไปเรียนเพิ่มซะเพื่อให้คุณไปสอบได้แบบเนี้ย มันจะดีกว่าไหมและอีกมุมนึงอาจารย์เจี๊ยบไม่ได้พูดเลยนะ อีกมุมนึงเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ควรจะต้องมีสำนักงานบัญชีในมหาวิทยาลัยด้วย เพื่อให้เด็กของคุณเนี่ยสามารถทำบัญชีได้โดยตรง จะไปรอพึ่งพิงว่าแค่ไปฝึกงาน สองสาม เดือนแล้วพอมันไม่พอครับ จริงๆอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีความชำนาญอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดมาเปิดสำนักงานบัญชีหรือมีงานจริงๆเลยแล้วคุณก็มีเครือข่ายใน ผู้ประกอบการหรือคนในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ลูกค้าแล้วก็เอางบตรงนี้มาให้เด็กได้เรียนได้นะผมว่ามันน่าทำไงเด็กก็ได้เรียนจริงๆแล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์จริงๆแล้วถ้าเกิดอาจารย์ยังไม่มีเทรนเนอร์นะฮะเยลโล่การบัญชีก็อยากจะแนะนำตัวเองว่าเราก็เป็นเทรนเนอร์ให้ได้สำหรับการจัดตั้งสำนักงานบัญชีมาให้มันมีหลักสูตรแล้วอาจารย์ที่มีความรู้ประสบการณ์ในด้านของวิชาการบัญชีภาษีอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาเป็นเทรนเนอร์เด็กอีกทีหนึ่งในสายปฏิบัติ
มาควบคุมมาดูแลเนาะ
มัน อืมใช่เพราะอาจารย์ก็จะมีความเข้าถึงตัวเด็กอยู่แล้วไงครับส่วนสายปฏิบัติก็อาจจะให้เราลงไปช่วยเหลือหรือว่าเป็นเทรนเนอร์ให้ในระดับเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะสามารถทำเองได้มันอาจจะกลายเป็นธุรกิจในมหาวิทยาลัยที่เกื้อหนุนให้เด็กนั้นอาจจะจบมาแล้วก็ทำงานในสำนักงานบัญชีของภาควิชาในมหาวิทยาลัยเลยก็ได้ไงฮะเพื่อให้ได้ทำงานจริงอะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราทำไมจะต้องมาจำกัดอยู่กับสิ่งเดิมๆล่ะแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าไอ้สิ่งเดิมๆนั้นมันไม่ตอบโจทย์ตลาดแรงงานและราคาค่าตัวของนักบัญชีในปัจจุบันแล้วฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะฮะอย่าหาว่าผมอยากอยากมาขายอะไรให้กับ
ค่ะ
คนที่มันดูคลิปเลยนะก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะแล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆก็ลองแนะนำมานะฮะตอนนี้เนี่ยความคิดของผมความรู้ผมก็มีแนะนำแค่นี้ก็อยากจะแนะนำนำเสนอสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า
ค่ะ
เห็นเด็กนักศึกษาบอกว่าเรียนจบมาแล้วไม่อยากทำงานบัญชีเพราะมันยากแต่ได้เงินเดือนน้อยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็อยากจะแบบมามาแสดงความคิดเห็นในส่วนที่อาจจะความคิดเห็นของเราแค่เพียงนิดๆหน่อยๆนี้อาจจะช่วยให้เอ่อสังคมนักบัญชีของเรามันมันสามารถปฏิบัติงานจริงได้เลยตั้งแต่เรียนจบใช่ไหมคะไม่ต้องไป
เปลี่ยนแปลงได้อืม
ฝึกงานต่อในลักษณะของการทำงานแล้วได้รับเงินเดือนที่น้อยๆกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็อายุมากแล้วกว่าจะทำบัญชีได้มันค่อนข้างที่จะเสียเวลาเยอะค่ะ
อืม อ่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะติดต่อ Yellow มาเลยอยากมีสำนักงานใน มหาวิทยาลัยอยากให้เราเข้าไปช่วยเซตอาจารย์มีความรู้พร้อมที่จะกับการเปลี่ยนแปลงแล้วมาทำ เอ็ม โอ ยู กับ Yellow เลยซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ผมจะไปทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับทางภาคเหนือนะครับซึ่งเขาเห็นว่าการทำงานสายปฏิบัติที่นักบัญชีควรจะต้องเป็นมันจำเป็นต้องมีก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับมหาลัยแห่งแรกนะครับที่เราจะไปแล้วก็เราก็ยังสนใจมหาวิทยาลัยอีกที่อื่นๆนะครับที่คิดว่าอยากจะพัฒนาเด็กของคุณให้สามารถทำงานได้เรียนจบไปแล้วทำงานได้มีค่าตัวราคาสูงก็ติดต่อทาง Yellow มานะครับที่ ไลน์ at Yellow Training ครับ
ค่ะ